สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ารับชมช่องสาวนางสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้อั่นบ้านสาวนางก็มีงานหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเอาหั้นแหละพี่น้อง สิผูกแขนพ่อใหญ่เนาะพี่น้อง สิผูกแขนพ่อสาวนางเนาะ ผูกแขนเอิ้นขวัญพี่น้องเอ๋ย ผูกแขนยามมื้อแลงเนาะ หรือว่ากลางคืนนี่แหละพี่น้องเอ๋ย อันตอนนี้ก็พี่น้องเราก็มาหลายคนเติบแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ย พ่อแม่พี่เอื้อยน้องเราก็มาหลายคนเติบเลย ก็ค่อนข้างสิแน่นหนาเนาะ เต็มเรือนเต็มซานเลยพี่น้อง เดี๋ยวสาวนางสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย กำลังอุกกะลุกกันอยู่ตอนนี้ก็ได้ มีแต่พี่แต่น้องเรานำบ้านเนาะพี่น้องก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เอายังมีผู้เช่าอยู่ แต่เวียงว่าแล้วกันดูกระดู
ก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องก็มีแต่เอื้อยน้องเรานำบ้านเรานี่แหละเนาะพี่น้องก็มีเมนูก้อยปลาเนาะพี่น้องแล้วก็ทางนี้ก็กำลังสับปลา อันนี้สิลาบบ่ สิลาบบ่เดี๋ยวนี้
เดียวกันเลยค่ะผักซะก่อนมันมีหนัง
สิก้อยคือกันบ่อ๋อ อ้าเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เอื้อยน้องเราก็หลายคนเติบเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นพืชผักสวนครัวเราเนาะพี่น้อง <laughs> ผักแก้มเนาะพี่น้องก็สิมีถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือแล้วก็ผักกาดแล้วก็ผักสลัดเนาะพี่น้อง อื้อหือ ผักปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง ปลอดสารพิษแน่นอน อันนี้ก็สิเป็นต้มปลา อื้อหือ ต้มปลากะบ่เห็นตอนเลยพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องเราก็กำลังมาอั่นนั่งท่าเนาะพี่น้องใกล้สิได้ยามได้ฤกษ์ได้ยามแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันฮอดเนาะพี่น้องก็พากันมานั่งท่าเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยกัน อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศพาขวัญเราพี่น้อง ผูกแขนเอิ้นขวัญก็สิมีพาขวัญเนาะพี่น้องแล้วก็สิมีไก่ขวัญนำเด้พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นไก่ขวัญอันหมอสูตรเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นไก่ขวัญอันผู้ที่สิ อ๋อ <laughs> รู้สึกว่าไก่เราก็สิขนหลายจักหน่อย <laughs> ไก่ตัวน้อยเนาะพี่น้องขนบัวหลาย อันนี้ก็สิเป็นผักขวัญเนาะพี่น้อง อื้อโทรศัพท์ผู้เลอดังแท้ อืม เอื้อยสองเอื้อยเพิ่นกำลังอั่นตกแต่งผักขวัญพี่น้องเอ้ย เพิ่นเสริมดอกไม้พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเริ่มพิธีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หมอสูตรเพิ่นก็ เดี๋ยวจักหน่อยสาวนางสิให้แม่น้องอายมาเป็นอั่นมือกลองให้เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวนางก็สิเข้าไปอยู่ในอัน แป๊บหนึ่ง สาวนางก็สิได้เข้าไปร่วมพิธีนำเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิให้ ขออนุญาตให้แม่น้องอายมาเป็นอั่นมือกลองเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องแม่น้องไอกะมาเป็นมือกลองให้สาวนางเนาะพี่น้องเนาะ สาวนางเพิ่นให้แม่น้องไอมาเป็นมือกลองให้มื้อนี้นะ อ่าสูตรขวัญเอิ้นเนาะพี่น้อง สูตรขวัญเอิ้นนั่น รับขวัญเนาะพี่น้องเนาะ สูตรขวัญเอิ้นรับขวัญนั่นพ่อสาวนางเนาะ ประเพณีอั่น เฮาพี่น้อง
เอาเด้อบัดนี้เด้อเขาเด้อ
บรรยากาศก็อบอุ่นดีพี่น้องเอ้ยคนก็หลายหลายบ่ได้มีแต่เฒ่าแต่แก่เฮาเด้พี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนังเตสีตัญญานิพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังอายุวัฒนังเตสีตัญญานิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตสีตัญญานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนัง เตสีตัญญานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตสีตัญ ญานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตสีตัญญานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนัง เตสีตังยาวนิพานังสานังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตสีตังยาวนิพานังสานังคัจฉามิตติยัมปิสังฆัง อายุวัฒนังเตสีตังยาวนิพานังสานังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสนังพุทโธภะคะวติ สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัพพะ ภาวันตุเต
<laughs>
สีสีสุทธิเตยะมังคะลังภา
บ่เห็นหุ่งเนาะพี่น้องจนว่าเยื้องโคมเอานะ
อาภาวะตุทิคายุโกโหตุ อาเนกสวัสดีปางเมื่อพระมุนีมีพระแผ่ฝูงอโม อาพระแผ่แก่ฝูงอมานพระผู้บานตนวิเศษ เจ็ดปัจจัยมุนนามาเจ้าผู้มีพระ คิดสงสารสัจโตจึงได้
ผู้หากะมาก็มีเนาะพี่น้อง
ดีใจพระอาเจียงลาให้ติด มนต์ เพื่อ ให้หายความกังวลและเดือดและร้อนเป็นต้นว่า สาพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพจังให้ เจ็บไข้ภายในและภายนอกให้หาย ออกเว้นไกลตกนี้ไปผากกับฟ้าปราสาทให้ผู้ทาง เหียกเอาขวัญทั้งน้ำมวลให้เข้ามาสู่อยู่ในตนคนเจ็บปะไข่หม ขวัญได้สามสิบสองตามทำนองแต่ เกิดขวัญกรรมเนิดสามสิบสองให้มาอยู่หอคอง มาอยู่คองในเรือมาอยู่ในกิ้งมือนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวัญ
คันภาพบ่แจ้งบ่หยังก็ขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่า
ขวัญหัวให้มาอยู่
ไฟในเรือนสาวนางก็ดอกเดียวเนาะพี่น้อง
แต่กับปะเตียง นั่งมันกับขวัญ
ก็ ขอให้อั่น
กับหอม
พ่อสาวนางอยู่ดีมีแรงเนาะพี่น้องเนาะหายจากโรคภัยไข้เจ็บแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเนาะพี่น้องเนาะ
ขวัญ คุณและ ขวัญหญิงขวัญหญิงซ้ายและขวัญชาย ขวาขวัญปาทาทั้งคู่เกิดพระแก้ว
ผูกแขนรับจับแขนเอาแล้วก็ ให้ส่วงให้เซาแล้วบัดนี้ให้อยู่ดีมีแรงแหล้วเนาะพี่น้อง
อยู่หักห้อง เจ้าจะว่องผ้าดวน ผ้าห้องหวนให้กลับมา ขวัญตาให้มาอยู่ตาสองอากำ เจ้าอย่าหญิงลำมาหลินดูได้เชิญขวัญเจ้ามา อยู่กายถูกกะแหงขวัญแข็งและขวัญขา ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวัญเอ้
มาเยอะคนเอ
ย้
ย โอ้
ขวัญกำให้มาอยู่กับตาผืนในใจ
เอา เข้ามาเข้ามา
ขวัญหัวใจพาเที่ยว เจ้าอย่าได้คิดน้อมเหนียวไปมา ไอ้จะมาสามนี้วันนี้ขึ้นขวัญจะมา อยู่ลีในเฮือนขวัญปีเดือนใหม่ เป็นเดือนใหม่เจ้า
มือแม่น้องไอก็บ่อยากนิ่งปานใดพี่น้อง
ขวัญเกตเก้าและเกษาขวัญเก่งดัง
มาเยอะขวัญเอ้ย
<laughs>
ขวัญเก่งดังและจะหมูขวัญผีผูก คุยผูกกระทั่งสองผีกองเก่ามัดไว้ก็ให้มาสามณีวันนั้นนี้ขวัญเจ้า ขวัญหูให้มาอยู่หูสองกำขวัญเจ้าไปเที่ยวถ้ำและผู้ผานำมานาคาพุทธนา ขอจักกระเชิญเจ้าผีพระ มาซอยเหียกเอาขวัญว่ามาเยอะ
มาเยอะ มาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้
ขวัญ
ยอยู่เรือนนำลูกนำหลานนี่แหละพี่น้อง
แก้วให้เจ้ามาอยู่เก่ง
ไป
หัว
บ้านนี่
ขวัญแก้ว
นี่แหละ
ขวัญ
ไปใส่
มีทั้งก้อน มา
เป็นหยกให้นาง
สุ ขแหวน ขวานละข้อและอาข้างละไม่นาก็ให้มาโฮม มาเผาอยู่ประจำเทหิมามาอัปปตานิ นะ นะจะลันตี มะมะมะ อิทานิขวัญเจ้าจงมาสาในมือนี้วันนี้ขวัญ จะมาหอดแล้วอย่าได้เที่ยวไปมาตามมักกะข้าและเหวหวยขวัญเจ้าไป อาตักน้ำประเทศสถาเมืองผี ขวัญเอ้ย
มาเด้อ
แม่จะมาอยู่เฮือน
แม่น้องไอ้ก็เปิดอัน
ยังมามา
ไฟกล้องก็บ่เป็นเนาะสาวนางเพิ่นว่าเปิดไฟกล้องให้เนาะพี่น้อง <laughs>
เข้ามาใกล้ๆเข้าเข้ายังเข้ามา ห้วย มันสิให้ลูกหลานกูอยู่นอก
จับไผผูกแขนก็สิเป็นอันเอื้อยของสาวนางเนาะพี่น้อง
การให้เจ้า นอนอยู่เฮือนน้ำพ่อน้ำแม่น้ำลูกน้ำบ่าวน้ำเต้า แม่จะมี แม่จะมากินเขาคุณนาแตงคุณแตงใส่ผ้า ของมาม่วนมาพร้อมทุกสิ่ง ถุงจัดจะหาของมาเขาแต่งเอาไว้แล้ว จะแต่งเอาไว้แล้ว ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย เชิญในเจ้ามาเชิญในเจ้ามา ในอาการคนหาในกายคนป่วยไข้เอายา ได้เฮหอน จงพลันมา เจ้าบ่มาเทวดาติดตามเอาเจ้าแล้วเจ้าบ่มา เจ้าบ่มามือนี้นั่น อนาถนั้นธรณี จังไป เอาไล่เอาขวัญ หลวงหมู่เทวดาที่อยู่ จับทั่วพร้อมแคมทางว่ามาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
มากินละ
ได้เลยเอื้อยมาผูกกันบ่เอื้อยนะผูกไหม
ทานเงินทานคำ แต่งแต่งมาเตรียม
ไปเอื้อยนะหัวหาไผเจ้าจะไปเอื้อยนะ
ทาน ทานทอง
ผูกกับน้องชาย
เทวดา
ไปเดียว
ของกิน
มาไปผูกแขนบ่แน่นั่นแหละ
เจ้ามาอยู่ฟังอาแก้วขอหมู่วงศาจักอาจามา
เอื้อยเพิ่นบ่ทันได้ผูกให้น้องถามว่าเอื้อยผูกบ่น้องใช้เอื้อย
จัง
นี่แล้วเอื้อยผูกให้น้อง
และ กลาง เด็กเขา คอยและอาสร้างมา
บ่เห็นน้อง
นะสา ว่ามาเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาหอดแล้วแม่เจ้าอยู่
น้ำลูกน้ำหลานแหละ
เป็นอาการ
มาในนี่
กาย โส นักกันนะ ให้หายลูกข้าและหายา หายเจ็บหายแข้งก็ให้ลา ให้ลา
ได้เจ้าภาพนั่งให้ได้ผู้มา
ตอนนี้อั่น
นะ
หมอสูตรเราเพิ่นก็ อั่น <laughs>
ให้ยาทำ
ได้อั่น
เอา
เว้าหรือว่าได้อั่นเอิ้นขวัญเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นเงา
ก็มาฮอดขั้นตอนนี้ก็อั่น
ไก่ควันใส่แล้ว
ให้พ่อแม่พี่น้องอั่นผู้ที่มาร่วมงานนั่น
ขันซ้อน
ผูกแขนเอิ้นขวัญบาดนี้เนาะพี่น้อง
อ้าวจงขึ้นมา
เด้อพี่น้องมาผูกแขนนั่นเอิ้นขวัญนั่นพ่อสาวนางนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
พันเขาใช่แน่อย่าพาก่อน เออ ใช่กวนเราเลยค่ะ เราก็ใส่คนรู้ได้คุณมา เขาใหญ่ไก่ตัวพัน มานำกันเอง
สาวนางกับเอื้อยเพิ่นก็ใส่สีเหลืองกำเติงคือกันแท้ใดพี่น้อง <laughs> ย้านหลงกันบ่เดะ
ทำมานั่งจุ่มน้ำเหลือง แถวเมืองพระเจ้าบ่ให้เฒ่าให้แก่ให้เป็นพ่อเป็นแม่แก่ลูกแก่หลาน ให้แก่แก่บ้านแก่เมืองและเป็นโฮโพโฮไซ ให้มีเจ้าอนุวันโน
เราก็ผูกแขนเอาหมอสูตรเราเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องไอก็บ่ทันได้ผูกแขนกัน พ่อของสาวนางอยู่เนาะพี่น้องยังถือกล้องให้สาวนางอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยแม่น้องไอก็สิไปผูกแขนให้เพิ่นคือกันแหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องไอก็สิให้สาวนางมาถือกล้องแล้วบัดนี้พี่น้อง <laughs> แม่น้องไอสิไปผูกแขนก่อนเนาะพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องไปผูกแขนนำกันพี่น้อง
ตอนนี้สาวนางก็มาเป็นมือกล้องเองแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอั่นแม่น้องไอเพิ่นว่าอยากไปผูกแขนให้พ่อเนาะ ก็ใกล้สิเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องพิธีเราก็ใกล้สิจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดกระทงยางให้เพิ่นเบิดเด้อขันหานั่นขันหาเพิ่นน่ะ ผูกเบิดเด้อผ้าผูกแขนนั่นก็ได้ จงไว้ ผ้าผูกแขนน่ะผูกเบิดเด้อยังเท่านั้นก็ได้ไปจงไว้ได้
แม่นางโยก็มาผูกแขนให้พ่อเนาะพี่น้อง
ได้บาดมาตั้งที่แม่นี้น้ำตนเด้อคือมันหักคือมันเข้าคือมาได้คนเป่าเด้อมาอยู่เรือนอยู่ซ่านน้ำลูกน้องเต้า น้ำเอื้อน้ำน้องเพื่อ อยู่ดีไม่แห้งมีอายุวันนะสุขะพลัง
ย่อคันบ่ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องหนักเงิน
มันยืนมันยืนเอา
<laughs> หยอกหยอกพี่น้องหยอก
หายโรคหายไข้หายพยาธิโรคข้าบาด
เว้าก็เว้าบ่เก่งจังได๋ซะนะ
<laughs>
ยายเราแล้วทางนี้
ลูกชายเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น
ยายทั้งนี้ก่อน
โฉมหน้าของบ่าวเบชัดๆเนาะพี่น้อง <laughs>
นั่งเป็นแถวใส่จากพระเขา
จากเพิ่นบ่อยากออกกล้องแม่นบ่
<chuckles> เราผูกแขนก็บ่ทันแล้วเนาะ แผนก อั่น เสิร์ฟก็มาแล้วเดะพี่น้องเอ้ย <laughs>
แจ้งดีเด้อนี่ เป็นตะเบิ่งอยู่
โอเคเนาะพี่น้อง อั่น พิธีเราก็ถือว่าเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง จบพิธีแล้ว บัดนี้สาวนางก็สิขออนุญาตไป อั่น ยอพาข้าวพาน้ำสู่พี่สู่น้องกินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวนางยอพาข้าวแล้วสิให้พี่น้องชมบรรยากาศกินข้าวร่วมพากินปลาร่วมถ้วยอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วบ่ แล้ว เขาก่อนที่ไปคั่วไก่ดอกอันนี้
กินข้าวสามัคคีกันก่อนจั่งได้กลับเดะพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ
มาแล้วพาเขา <laughs> สาวนางบ่ทันแล้ว
สาวนางบ่ทันได้ไปซ้ำพี่น้อง แม่น้องโยเสิร์ฟแล้ว
เอา
สาวนางขออนุญาตไปยอพาข้าวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย <chuckles> นี่ก็เป็นบรรยากาศกินข้าวเนาะพี่น้อง
จักคำว่าพอดีนะ บ่แม่นว่าประหยัดได้นี่คือกัน
พี่น้องเราก็กำลังกินข้าว อันนี้อยู่ทางนอกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางในเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศทางในเรือนเนาะพี่น้อง ก็อบอุ่นเนาะพี่น้อง ญาติพี่น้องเราก็หลายอยู่เดะพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าอบอุ่นพอสมควรเนาะพี่น้อง ชุลมุนพอสมควรคือกันเดะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ทางนอกเรือนอีก อีก ซุมหนึ่งเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
จังที่เด้อพี่น้องเด้อสี่ขาหน้ายกสองขาหลัง แม่นยังบ่เพียงบ่พอก็ขอโทษขออภัย
<laughs>
ขอโทษขออภัยว่ะ
เฮ็ดได้ใด
บายนี้พี่น้องกินข้าว
บ้านเฮากันว่าเขาสิหนึ่งลายก็เป็นราคา
<chuckles> บ่าวดุลเพิ่นน่ะ
เอายองเอาโอ้ยเฮียจันไม่ได้ยกผู้เดียวบ่อายแขกทางในแน่
<laughs>
เด้อ
<laughs> โดยมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวสามัคคีเนาะ หลายคู่หลายคนเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง มาฮอดนี้สาวนางก็สิขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทุกท่านหลายๆที่รับชมช่องสาวนางสาวลาว ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงทุกถ้วนหน้าเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้อง